สวัสดีครับพบกับผมเอิงและฝันคุงนะครับตอนนั้นอยู่ในเกม You Here to the Game เอ้ย You Here to New the Game นะครับ แบบ ไปเล่นกันเลยครับ ผมก็เห็นว่ามัน อันนี้มัน จุด save ใช่ปะ save มั้ง นี่ dead เลยนะนี่ dead เลยนะ ผมก็ไปลองเล่นมาแล้วเห็นมันเอ้ย ตอนแรกผมก็เห็น <laughs> พูดผิดแหละ ตอนแรกผมเห็นว่ามันหน้ามันดีผมก็เลยเอามาเล่น เห็นว่ามันหน้ามันดีนะ ก็เลยเอามาเล่น ก็เลยเอาลองมาเล่นนี่แหละ อันนี้คือ get เก็บเหรอ get แปลว่าเก็บนะครับจำไว้ เพราะให้เราเก็บผลไม้เหรอ ปึ๊บ แบตค้างคาว ว้ายค้างคาว รีเนมพระควัตเลยเป็นไงล่ะ พระควัต ลือพระคันศพด้วยนะบรุส มันเล่นง่ายๆอะ เล่นง่ายๆเล่นง่ายมันเล่นง่าย เป็นเกมที่เล่นง่าย เล่นง่ายมากๆอ่ะ อุ๊ย กลับไปใหม่ แต่มันเป็นการศีรษะ นิ้ว ใช้พวกลูกศรก็ได้หรือใช้ WASD ก็ได้ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ แล้วจะชาย ผมไปศึกษามาแล้วแล้วไง ไปศึกษามาแล้ว ไป ไปไปไปซะไปให้ไกลๆเกมนี้มันวิ่งไม่ได้ ไอ้ที่มันขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้น8อะไร กด ขึ้นเลยวะ ไอ้ที่มันขึ้น 8% เนี่ยมันให้เก็บผลไม้หรือเปล่า เราลงมาดีกว่า ทางนี้ดีกว่า นี่ทางนี้ ทางที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ มันไปมันขึ้นข้างบนไม่ได้ จะไปเก็บผลไม้ จะเหมือน ทางนี้ก็ได้ ลองดูข้างบนเดี๋ยวมีทางอื่นหรือเปล่า ทางอื่นหรือเปล่า ต้อง save แล้ว save เราก็พอเราตายเราก็เกิดตรงที่เรา save สมมติเราตายเนี่ยเราก็ต้องเกิดที่เรา save
เนี่ยเมื่อไหร่จะได้เลิกเนี่ย
ทำไมเราไม่ไป ไอ้นี่ก่อนฟ้า save ไป นะมันก็ขึ้นเป็น12ต้องทำไง เดี๋ยว ไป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  บุช บุช บุชบุช ไป เออ ตายด้วยนะ ย่อย่อย่อไงย่ออย่างนี้ อ๋อมันให้เรากระโดดเข้าใจแล้ว โอ้ยโอ้ย ใครฝึกมาจากเกมมาริโอนะ งู โอ้ไม่มีงู มันดีที่มีงู โอ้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  นี่เรามาทางนี้ได้แล้วนะครับ อีกแล้ว
ยังไม่มี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จ้ะมีอย่างเงี้ยทั้งคืน
ตรงนี้ โอ้ มาแล้ว มาอยู่แล้ว เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะโอ้ ไปละไม่อยู่แล้ว ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอเราไปไม่ได้
ร้านเราก็มา
นี่ไงตรงนี้ไง โอ้ย ทำไมไปไม่ได้ ไปแล้วค่ะ โอ้โห เกือบแล้วไงเกือบแล้วไง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไงเกือบแล้วไง ตอนที่ผมลองเล่นก่อนที่ผมจะมาเล่นไอ้เนี่ย ที่ผมเล่นมันยากกว่านะ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
หนูไม่กลัวอะไร
ตุ๊ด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 อ๋อ ตุ๊ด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  เพลงมันมาก พอละ ไม่อยากฟังเพลง ตุ๊ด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  เหมือนเพลงเลยนะ ตุ๊ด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 โอ้ เป็นไปได้ เจนสัมผัสได้ตุ๊ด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  อ๋ออ๋อ เราต้องไปอันนี้เราต้องไปอันนู้นก่อนหรือเปล่า ว่ามัน แป๊บนึงครับ มาต่อเลยครับ อ๋อ ต้องตายนะต้องตายก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บไปตายก่อนไปตายก่อน เพราะเราเหยียบไอ้นั่นไปแล้ว ตายก่อนปึ๊บ มาแล้ว ต้องกดค้างนะ โอ้ ดีนะขึ้นมาก่อน เกือบได้แล้ว มาต่อ มาแล้วเจอเลยรีโม ผ่านสักทีครับ อ้าวผ่านอย่างเฉียดฉิว ฉิวเฉียดเลย โอ้ย บ้าหรือเปล่า นี่จัดไป2แล้วนะ ตายแป๊บ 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 เออ ต้องตายแป๊บ ค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ โซติส ขอให้แสงเงียบแป๊บ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับ กับเกม You Here to Win the Game โอเคเจอกันใหม่ part หน้านะครับกับเกม You Here to Win the Game นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย